ทำไมรักษาการผบ.ตร.ให้สัมภาษณ์ข่มขู่โรมครับอ๋อท่านบิ๊กต่ายได้ให้สัมภาษณ์ทำนองว่าคุณโรมอภิปรายในสภาว่าตำรวจไปเกี่ยวข้องกับคาสิโนหรือพนันในต่างประเทศท่านผบ.ตร.บอกว่าตรวจสอบให้ดี ถ้าไม่มีหลักฐาน จะฟ้องกลับ เขาก็เตือน ส่วนจะเหมาะสมหรือไม่ก็ พี่น้องประชาชนก็คิดเอาแล้วกันคุณโรมเขาอภิปรายในสภาว่าตำรวจไทย ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการพนันในต่างประเทศ รักษาการผบ.ตร.ก็เลยบอกว่าการจะกล่าวหาตำรวจต้องมีหลักฐานชัดเจนถ้าไม่มีระวังจะโดนฟ้องกลับ เขาเป็นการเตือนส่วน รักษาการผบ.ตร.คือบิ๊กต่าย เตือนโรมจะเหมาะสมหรือไม่พี่น้องประชาชนก็ตัดสินใจเองสสมีหน้าที่ นะ เป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชน เห็นอะไรไม่ดีก็สามารถอภิปรายในสภาได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าไปกระทบกระเทือนกับ บุคคลภายนอกเช่นสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็อาจจะฟ้องได้อันนี้สิ่งที่รักษาการบิ๊กต่ายพูดก็ถูกแต่ ผมอยากจะฝาก ท่านบิ๊กต่ายนะครับ อนาคตท่านก็จะเป็นผบ.ตร.คนต่อไปฮะควรจะเปิดใจให้กว้าง เปิดใจให้ทุกคนสามารถวิจารณ์สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ไม่ต้องไปฟ้องกันแล้วครับ นะก็เรียกเขามาคุยตรวจสอบ ถ้าไม่มีหลักฐานก็อธิบายไปว่า มันไม่มีหลักฐานหรืออะไรยังไงก็ว่าไปแต่ถ้าเกิดว่าใครจะมาเปิดโปงการทุจริตตำรวจแล้วก็บอกว่าไม่มีหลักฐานระวังโดนฟ้องกลับนะผมว่า วิธีการแบบนี้ จะทำให้คนไม่เชื่อมั่นในสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ พี่น้องว่าไงอ่ะผมว่าไม่น่าจะมาแถลงข่าวขู่นะน่าจะแบบยังไง ใครอยากแฉก็แฉไปผมว่านะสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันต้องเปิดกว้างอ่ะมันจะได้ฟื้น ศรัทธาขององค์กรตำรวจกลับมาได้อย่างที่ พี่วินัยทองสอง นะที่เป็นประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อ ผมว่ามันจะต้องแบบเปิดกว้างนะใครอยากวิจารณ์ตำรวจก็วิจารณ์ไปเลยไม่ต้องไปฟ้องกันหรอก นะ มีหลักฐานไม่มีหลักฐานก็ปล่อยไป ให้เขาวิจารณ์ เต็มที่เลยนะผมว่ามันอาจจะฟื้นศรัทธาตำรวจกลับมาพี่น้องว่าไงล่ะช่วยกันแสดงความคิดเห็น นะครับช่วยกันแสดงความคิดเห็น นะ นะครับเพราะตำรวจที่มันไม่ดีเนี่ยมันมีข่าวทุกวัน ถามว่าตำรวจส่วนใหญ่เป็นคนดีไหมผมเชื่อมันเป็นคนดี200,000 กว่าคนเนี่ยผมเชื่อคนดีแต่ข่าวตำรวจที่มันไม่ดีนอกลู่นอกทางเนี่ยมันมีทุกวัน นะครับ ตำรวจจับตำรวจตำรวจไซเบอร์จับตำรวจไซเบอร์ มีหน้าที่ดูแลไซเบอร์เสือกเอาความเป็นตำรวจไซเบอร์ไปขายปืนอย่างเงี้ย คนแม่งกระด่าทุกวัน เพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากให้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดใจให้กว้างใครจะวิจารณ์ตำรวจก็ช่างแม่งไปเถอะ นะครับให้วิจารณ์ไป นะครับแล้วก็ อยากจะเปลี่ยนจากการที่ว่าต้องไปฟ้องคนนั้นคนนี้เนี่ยกลายว่าขอความร่วมมือกับประชาชนดีไหม เอาประชาชนมีส่วนร่วมกับโรงพักดีไหม นะ ในแต่ละโรงพักเนี่ย เอาชาวบ้านเนี่ยมารวมตัวกันนะที่โรงพัก แล้วก็เอาตำรวจมาทำความเข้าใจกันระหว่าง ชาวบ้านกับโรงพักเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยผู้นำชุมชนใครต่อใครต่างๆเนี่ยผมว่านะ เน้นงานมวลชน นะครับดีกว่านะอย่าไปพูดจาข่มขู่เลยเดี๋ยวจะฟ้องกลับอะไรเนี่ยผมว่าส่วนตัวนะด้วยความเคารพ นะผมว่าดีไหมครับ ดีกว่านะ ตำรวจเทาๆเยอะ นะรักษาการผบ.ตร.พูดจาเอาใจนายกหรือเปล่านะก็ไม่รู้นะ เอาตำรวจไปอยู่กับเทศบาลดีไหมครับก็เขากำลังคิดว่าจะเอาตำรวจไปอยู่กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็ดี นะครับจริงๆผบ.ตร.เนี่ยน่าจะมาจากการเลือกตั้งนะอาจจะมาจากการเลือกตั้งของตำรวจก็ได้ นะหรือจะมาจากการเลือกตั้งของประชาชนในพื้นที่ก็ได้เช่น นะในจังหวัดกาญจนบุรีสมมตินะจะมีผู้การจังหวัดก็ให้ประชาชนออกเสียงดีไหม นะครับผมว่าดีนะถ้าตำแหน่งใหญ่ๆเนี่ยผู้ว่ามาจากการเลือกตั้ง ผมว่าดี นะตำรวจมาจากการเลือกตั้งดีนะ ดีไหมครับ มันจะได้แบบเอาคนที่ประชาชนดูแล้วให้แม่งไม่ต้องใช้เส้นไว้มาจากการเลือกตั้ง นะครับ นะยืมเงินก็ต้องทำสัญญานะครับ ทำสัญญาไว้นะครับ ขอบคุณที่แนะนำนี่บรรดาเมียบอกนะขอบคุณที่แนะนำ นะครับ เลิกกันแบ่งเงินกันอยู่นะครับนะครับว่ากันมานะครับ ข้าวมันขายที่ดินไปแล้วทำไงดีครับอะไรเนี่ยนะ นะเพราะนั้นก็เนี่ยอัดคลิปเลยพอผัวด่าเมียด่าอัดคลิป นะพอเราด่า พอเราด่าผัวเราก็ไม่ต้องอัดไงอัดเฉพาะที่ผัวด่าเรา <laughs> เวลามีหลักฐานก็มีแต่มึงด่ากู <laughs> ผัวตั้งหลักไม่ทันเสร็จมีแต่มึงด่ากูกูอัดเฉพาะที่มึงด่ากูจุกรู้ใครสอนอ่ะพี่เดเขาบอกไหม ก็บอกแล้วฟังพี่เดแล้วฉลาด หญ้าเยอะไม่ต้องแดกแดกแต่ข้าวนะครับ นะครับ จุกรู นะครับ ไม่ต้องห่วง นะเวลาใครด่าเรานี่เราบันทึกเลยพอเราด่ากลับเราไม่บันทึก เห็นนะ เห็นนะเนี่ยเราต้องฉลาดเลยนะ จุกรูจุกรูนะกดไลค์กดแชร์ การยืมเงินขนาดทำสัญญายังเบี้ยวเลยอย่าให้ยืมดีที่สุดถูกต้องครับอย่าไปให้ยืมครับ ใครมายืมเงินเราก็เลิกคบเป็นเพื่อนเลยจบ ตัดแม่งออกจากความเป็นเพื่อนไปเพราะอะไรเพราะยืมไปแม่งก็เบี้ยวนะครับ พูดถึงพี่บิ๊กไหนบิ๊กไหน นะครับเยอะแยะอยากรู้เรื่องอะไรก็ถามมานะ จุกรูนะ วันนั้นเห็นพี่เดที่แม่สอดใช่ครับ หน้าสถานีตำรวจแม่สอดใช่ไหมใช่ใช่ผมเคยไปแม่สอดนะไปทำคดี คดีนั้นก็เป็นคดีที่ ลูกชาย ขโมยเช็คแม่5 ล้านบาทศาลจำคุกไปเรียบร้อยแล้ว เป็นลูกชายแต่ดันไปขโมยเช็คคุณแม่5 ล้านบาท แล้วก็สู้คดีศาลจำคุกนะเพราะสมัยนี้ลูกที่ขโมยทรัพย์สินลักทรัพย์พ่อแม่ก็เยอะติดคุกครับ ลักทรัพย์แล้วก็โดนคดีอะไรอ่ะ เกี่ยวกับเรื่องปลอมเอกสารด้วยเอาไปซึ่งเอกสารด้วยลักเช็ค นะคือความผิดเกี่ยวกับลักทรัพย์เนี่ยไอ้ลักทรัพย์เนี่ยมันยอมความได้เพราะมันเป็นระหว่าง แม่กับลูกแต่ปรากฏ เช็คมันเป็นเอกสารโดนมาตรา188เอาไปซึ่งเอกสารยอมความไม่ได้แม่ก็ยอมความไม่เอาเรื่องแต่ศาลจำคุกครับ นะโดนไป3 ปี ขโมยเช็คแม่ไปแล้วไปปลอมลายเซ็นแล้วก็ไปถอนเงิน นะที่แม่สอดมานะที่ผมไปนะ ก็เรียกว่าลูกดีเด่น นะครับสมัยนี้ก็นะ ขโมยลักทรัพย์ยอมความได้แต่เอาไปซึ่งเอกสารมาตรา188ยอมความไม่ได้ขโมยสัญญากู้ขโมยเอกสารอะไรเงี้ยยอมความไม่ได้ นะครับนะ ชัดเจนนะ จุกรู นะครับปลอมลายเซ็น บิดาผิดไหมครับผิดครับ ปลอมลายเซ็นก็ติดคุกไป3 ปีนะ ยืมหลักร้อยหลักพันก็น่าจะให้คบกันมาหลายปีเสียน้ำใจเสียดายเวลาที่คบอย่าไปคบแม่งเลย หาเพื่อนที่มันรวยๆดีกว่า นะครับ จุกรู นะครับ นะความรู้กันเต็มที่นะครับมีอะไรเดี๋ยวดูข่าวเข่ามีข่าวอะไรบ้าง จับตาซักฟอกวันสุดท้าย ไฮไลท์ซีรีส์การทหารเล่นกองทัพ นะครับกองทัพเนี่ยมันก็ นะ ก็มีเรื่องอะไรเรือดำน้ำนะครับเรือดำน้ำครับ นะ แล้วก็มีเรื่องฝุ่น PM 2.5 นะปิดท้ายพิธาอภิปรายสรุปข้อสุดท้าย ฝุ่นเนี่ยเต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ยรัฐบาลไม่มีปัญญาแก้ปัญหาเลยสมควรโดนด่านะ เนี่ยฝุ่นพิษเนี่ยเชียงใหม่เนี่ยชิบหายยับเยินเลย เนี่ยบ้านของพี่เหลี่ยมเนี่ยทักษิณเนี่ยพี่เหลี่ยมพวกชินวัตรเนี่ย นะชินวัตรยังไม่กล้าไปอยู่เลยเนี่ยทักษิณกล้าไปอยู่ไหมล่ะเชียงใหม่ นะไปไม่กี่วันก็เป็นหวัดเป็นอะไรหมดอ่ะ เชียงใหม่เนี่ยคือล้มเหลวเลยในการแก้ปัญหาเรื่องฝุ่นพิษไม่มีปัญญาเลย นะผมอยากให้ฝ่ายค้านด่าหนักๆนะ ด่าให้หนักเลยนะครับวันนี้นะครับดูเรื่องฝุ่นพิษ PM 2.5 ไม่มีปัญญาแก้ปัญหา แล้วก็อีกเรื่องนะครับเรื่องปัญหาลิงลพบุรีนะครับรัฐบาลแม่งก็ไม่มีปัญญาแก้ปัญหาช่วยถามเลยนะครับ ลิงแม่งครับปล้นทรัพย์ชิงทรัพย์ทุกวันอ่ะ ทั้งไอ้เฮียวบ้างไอ้แหวงอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะการแก้ปัญหาลิงยังไม่มีปัญญาเลยรัฐบาลเศรษฐาเนี่ย ข่าวด่วนไฟไหม้เรือที่เกาะเต่านักท่องเที่ยวลอยคอกลางทะเลอ้าวที่หายแล้วใครก็จะมาวะเนี่ยเกาะเต่าสุราษฎร์ธานีข่าวด่วนนะครับ ตอนนี้เรือเอาไฟกำลังไหม้เรือที่เกาะเต่านะ โอ้โหแม่งน่ากลัวไหม มีอะไรบ้างครับ ฝุ่นเชียงใหม่อันดับหนึ่งของโลกเนี่ยข่าวเช้านี้จากเรื่องเล่าเช้านี้ กลับมาอันดับหนึ่งของโลกครับ นะครับหมอบอกขอประชาชนงดการหายใจไปก่อนผัวเมียช่วยดับไฟถูกไฟคอกเจ็บเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพหาอะไรเลยรัฐบาลไม่มีแก้วันๆด้วยกันเดินสายจัดอีเวนต์อย่างเดียวแล้วก็ขายผ้าขาวม้าอย่างเดียว ไปดูเนี่ยฝุ่นพิษเนี่ยคนเชียงใหม่จะตายห่ากันหมดแล้ว รัฐบาลเพื่อไทย นะหยุดทำอีเวนต์ลงพื้นที่อะไรต่างๆพวกเนี้ยคุณไปดูคุณเอางบประมาณไปดูไอ้พวกจัดอีเวนต์เนี่ยหยุดนะคุณเอางบประมาณไปดูเนี่ยคนเชียงใหม่จะตายห่ากันหมดแล้วนี่ครับฝุ่นพิษเนี่ยครับ เนี่ย จากเรื่องเล่าเช้านี้เนี่ยครับ หมอหม่อง ขอประชาชนหยุดการหายใจไปก่อน นะให้หยุดหายใจครับตอนนี้ครับเพราะรัฐบาลไม่มีปัญญาแก้ปัญหาเศรษฐาวันๆเนี่ยมีแต่อีเวนต์อีเวนต์ทั้งวันอ่ะเอาเงินจัดอีเวนต์ทั้งหมดอ่ะบอกคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะ ลูกสาวทักษิณเอาเงินพวกอีเวนต์ต่างๆเนี่ยเอาไปจัดการแก้ปัญหา ฝุ่นพิษด้วยครับ มีอะไรครับ นั่งสูบบุหรี่กรอกน้ำมันใส่ขวดไฟลุกพรึบไหม้ร้าน ลามโดนแขนดับโหนี่ต้องระวังนะ นั่งสูบบุหรี่แล้วไปกรอกน้ำมันด้วยไอ้ชิบหายเอ้ย